วันนี้เรียนออนไลน์ by ครูวินะคะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ 18 นะคะ เป็นการสรุปเนื้อหาเพื่อทำการทดสอบนั่นเองนะคะ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 4 แล้วนะคะ เป็นหน่วยที่ชื่อว่าแรงในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะสำหรับนะคะหน่วยที่ 4 นะคะ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันก็จะเห็นได้ว่าแรงในชีวิตประจำวันมี 2 แบบด้วยกัน ก็คือ 1 เรื่องแรงลัพธ์นั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับแรงลัพธ์ก็คือผลลัพธ์ของแรง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีหน่วยเป็นนิวตันจำได้ไหมคะ และนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคน คิดเรื่องนี้ก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการหาผลของแรงลัพธ์นะคะ จะมีวิธีอะไรบ้างค่ะ อย่างข้อแรกเลย ในลักษณะนะคะ ในเมื่อมีแรงสองแรงกระทำในทิศทางเดียวกัน ให้นำผลรวมของแรงมาบวกกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ เครื่องหมายชี้ไปทางขวาทั้งสองข้างเลย ให้นักเรียนนำมาบวกกันได้เลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะ หรือในกรณีที่2ค่ะ กรณีที่มีลักษณะก็คือตรงข้ามกัน คำว่าตรงข้ามหมายความว่าก็คือลูกศรจะหันหัวนะคะ ชี้ไปคนละทาง อย่างเช่นที่ครูชี้ให้นักเรียนดูข้างต้นนะคะ จะเห็นว่าถ้าหันหัวไปคนละฝั่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาแรงแต่ละแรงมาลบกันนะคะ ซึ่งหน่วยของมันก็จะได้นิวตันนั่นเองนะคะ ฝั่งไหนมากกว่าก็จะไปฝั่งนั้นนะคะ แรงก็จะไปฝั่งทางที่มีแรงมากกว่านั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ในลักษณะเมื่อแรงสองแรงมีอะไรคะ มี ผลรวมของแรงเท่ากันนะคะ และอยู่ในทิศทางเดียวกันก็จะทำให้นักเรียนนะคะ เอามาลบกันเลย แต่ว่านะคะ ถ้ามันเท่ากัน สมมติฝั่งนี้ใช้แรง 5 นิวตัน อีกฝั่งก็ใช้ 5 นิวตันนะคะ แปลว่าผลรวมของแรงเท่ากับ0ก็คือวัตถุไม่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ แบบนี้เรียกว่าเป็นการนะคะ หาค่าแรงใน 3 กรณีนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เรื่องแรงเสียดทานและผลของแรงเสียดทานนะคะ การที่วัตถุเนี่ยเวลาเราลื่นไถลสังเกตว่ามันจะเกิดแรงต้านออกมาอย่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งแรงต้านที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงเสียดทานนะคะก็จะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่าหยุดการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ซึ่งแรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอเลยค่ะ นักเรียนดูค่ะ นักเรียนชายคนนี้นะคะผลักอะไรนะคะ ดันกล่องไปด้านหน้านะคะ ก็คือทางด้าน ซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่าแรงต้านของมันก็จะมี ไปทาง ขวามือนั่นเองจะเห็นได้ว่านะคะแรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงข้ามกับแรงที่คนกระทำนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานอันนี้นะคะก็จะมี2อย่างด้วยกันคืออันแรกก็คือพื้นผิวของวัตถุนั่นเองค่ะ พื้นผิวมีผลต่อวัตถุต่อเมื่อนะคะ วัตถุ เรียบแรงเสียดทานน้อยเคลื่อนที่ได้ ดีค่ะ พื้นผิวขรุขระแรงเสียดทานมากเคลื่อนที่ได้ช้าลงค่ะ 2. น้ำหนักเบาแรงเสียดทานน้อยน้ำหนักมาก แรงเสียดทานยิ่งมากค่ะการเคลื่อนที่ก็จะ ช้าลงนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะเป็นงานที่18นะคะครูได้สรุปเนื้อหาทั้งหมดให้นักเรียนแล้วนะคะก็ให้นักเรียนตอบคำถามใน Google Form จำนวน10ข้อ10คะแนนนะคะด้วยตนเองนะคะนักเรียนและก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะที่หน้า72ถึงหน้า93นะเป็นหน่วยที่4นั่นเองค่ะครูหวังว่านักเรียนคงจะได้คะแนนเต็มกันทุกคนเนาะสำหรับคาบนี้ครูวิมีความรู้ให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ